ครับสำหรับคลิปนี้ก็พาทุกท่านมาตัดท่อนพันธุ์กันแล้วนะครับ ซึ่งในช่วงนี้นะครับ ผมก็เริ่มตัดตั้งแต่เช้านะครับ ตัดตั้งแต่เช้าเพิ่งจะได้ประมาณ น่าจะอยู่ที่ประมาณ2งานกว่าๆเองนะครับ การตัดท่อนพันธุ์ของไร่มันสำปะหลัง ถ้าหากว่าท่อนพันธุ์มันไม่สวย ต้นพันธุ์ไม่สวยนะครับ มันก็ตัดได้เร็ว แต่ถ้าหากต้นพันธุ์มันสวยนะครับ ตัดช้ามากนะครับ อย่างตัวนี้นะครับยิ่งเป็นเกษตรศาสตร์เนี่ย ต้นพันธุ์เนี่ย ความสูงอยู่ที่ประมาณ2เมตรถึง3เมตรได้นะครับ หลังจากที่เราตัดเสร็จนะครับ ไม่ใช่ว่า ยอดรวมตั้งแต่โคนจนถึงปลายเนี่ย2ถึง3เมตรมันไม่ใช่นะครับ คือจากโคนถึงปลายอยู่ที่ประมาณ4เมตรได้นะครับ ต้นพันธุ์นะครับ เราก็ตัดแบ่งออกไปนะครับ ให้เหลือแค่ตอนะครับ เนี่ย ตัดไปแล้วเนี่ย ท่อนพันธุ์จะอยู่ที่2ถึง3เมตร ไอ้ต้นพันธุ์ที่มันไม่สวยเราก็แยกออกไปตัดทิ้งนะครับ ตัดทิ้งต้นพันธุ์ที่ไม่สวย เรารู้ได้ไงว่าต้นพันธุ์ตัวไหนมันไม่สวยนะครับ เวลาเราตัดเนี่ยมันจะเบาๆนะครับ เราจับดูมันจะเบา ก็คือต่อให้เป็นตาทีๆนะครับ แต่มันน้ำหนักเบาเราก็ไม่ต้องเอานะครับ ตัดทิ้งได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวไหนที่ตามันห่างมากนะครับ ระยะของช่องตาเนี่ยมันห่างมาก เราก็ไม่เอาครับ เราตัดทิ้งเลย เราเลือกเอาเฉพาะต้นพันธุ์ที่มีน้ำหนักเท่านั้นนะครับ ในการตัดต้นพันธุ์นะครับ เลือกเฉพาะต้นพันธุ์ที่มันมีน้ำหนัก แล้วก็ตัดตรงโคนก็ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นโคนมากนะครับ ดูนะครับ ให้ดูตรงโคนตัวนี้ก่อน เนี่ยถ้าหากว่ามันแก่มากๆถามว่าติดไหมโอเคมันก็ติดครับตัวนี้ไม่มีปัญหาแต่ว่าเราต้องการเลือกที่มันสดหน่อยนะครับ สดหน่อยก็คือ ในระดับที่สูงขึ้น ตอนนี้เราอาจจะตัดตรงนี้ แต่พอเราจะปลูกเราก็ต้องตัดทิ้งประมาณนี้นะครับ ทำไมต้องเป็นประมาณนี้ก็เพราะว่าด้านในนะครับ แกนด้านในเนี่ยมันจะมี เรียกอะไรนะ เรียกแถวบ้านผมเรียกจาว เรียกจาวหรือเปล่านะครับ หรือว่าเรียก ที่อื่นอาจจะเรียกไส้กลางของต้นพันธุ์นะครับ ตัวเนี้ยมันจะมีน้ำเยอะนะครับ ถ้าหากว่าลงตรงโคนมันไปเนี่ย น้ำจะน้อยนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้นะครับ เริ่มตัดท่อนพันธุ์ ตัดตั้งแต่เช้านะครับ ไม่ใช่แต่เช้านะครับเมื่อวานนี้ก็มาตัด ตอนค่ำนะครับเพราะแดดร้อนมากตัดนิดหน่อยนะครับเมื่อวาน แต่ตอนนี้ตัดตั้งแต่เช้านะได้ไม่เยอะนะครับ ท่อนพันธุ์ ก็ถือว่ายาวมากๆนะครับ ไม่ได้ทิ้งเลยนะครับ แทบไม่ได้ทิ้งเลย ไอ้ที่มันน้ำหนักไม่ได้เราก็ทิ้งนะครับ เกษตรศาสตร์เนี่ยเป็น มันสำปะหลังที่ ต้นพันธุ์สูง ยาวนะครับ ถ้าหากว่าสมบูรณ์หน่อยก็ใหญ่นะครับ แล้วก็ ด้านบนนะครับ แตกกิ่ง มันก็เลยพันกันเยอะเลยนะครับ ด้านบนเนี่ยมันแตกกิ่งนะครับ เห็นไหมครับ มันก็เลยพันกัน เวลาตัดก็ลำบากหน่อยนะครับ ถ้าหากว่าจุดไหนที่มันไม่สวยมันก็โอเคตัดได้เร็วนะครับแต่ถ้าหากจุดไหนที่มันสวยเนี่ยตัดช้ามากนะครับ มาดูนะครับท่อนพันธุ์ ที่เราตัด วันนี้ผมคิดว่าผมจะ ตัดให้เสร็จ1ไร่นะครับ1ไร่ตัดให้เสร็จแล้วก็ หอบออกไปกองไว้นะครับ เก็บไปกองไว้นะครับแล้วก็วันหลังจะมาปักชำนะครับ ก็จะบอกวิธีการปักชำนะครับทำยังไงให้ท่อนพันธุ์ของเรามัน ไม่แห้งเร็ว นะครับ พูดง่ายๆก็คือไม่ให้มันเบาเร็วถ้าหากเราได้ปลูกเร็วนะครับต่อให้เราไม่ปักชำเราก็สามารถ กองไว้ได้ถ้าหากเราปลูกเร็วนะครับไม่ต้องปักชำแต่ถ้าหากว่าเราปลูกช้านะครับการปักชำเนี่ย ต้องดูด้วยนะครับไม่ใช่ว่าดินชุ่มชื้นมากก็ไม่ดีนะครับดินชุ่มชื้นมากก็ไม่ดีนะครับ ถ้าหากดินชุ่มชื้นมากเราปักชำไปมันถอดยอดออกมานะครับมันก็จะทำให้ท่อนพันธุ์ของเราเบาเร็ว นะครับ น้ำหนักลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องการปักชำเราก็ต้องดูด้วยนะครับต้องชำยังไงถึงจะถูกวิธีนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มตัด วันนี้ต้องให้ได้1ไร่นะครับปกติเนี่ยคนตัดสัก 3-4 คน แล้วก็เก็บเนี่ย1ไร่เนี่ย มันง่ายมากนะครับแป๊บเดียวเสร็จแต่ว่าถ้าเป็นเกษตรศาสตร์แล้วก็ต้นพันธุ์ขึ้นสวยๆแบบนี้นะครับ1ไร่เนี่ยทั้งวันไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่านะครับ ลำบากจริงๆนะครับ เพราะต้นพันธุ์มันสูงแล้วก็ สวยนะครับแล้วก็แต่กิ่งด้านบนเยอะมากนะครับมันพันกันเวลาตัดก็ลำบากกว่าการตัดอ้อยอีกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวช่วงเวลาที่เราเก็บเราถอนเราจะพาทุกท่านมาดูอีกทีนะครับ ตอนนี้ขอเวลาตัดท่อนพันธุ์ต่อนะครับ สวัสดีครับ